โอ้ย อีแห้งแหบใส่มึงไอ้กูตื่นเหมือนกูรังสวัสดีพี่น้อง คนแมวอย่างบ่คือแมงบงกะเล่นแต่บัดนี้เอา เออ
แม่งบอกกะเล่น
มึงซองหาหยัง
ไม่ได้ซ่องหาอย่างเบิ่งคนค่ะ
เบิ่งกันมาสิเบิ่งคักเบิ่งแหน่แต่ยืนซื่อๆกันแล้วเห็นเพิ่นอยู่บ่แม่นติ
โชว์ความสวย หนูงามบ่ค่ะ
งาม
ผู้ใดว่าบ่งามปีนี้ข่อยสิไปจ่อเขาผู้เจ้าให้หมดเลย
โอ้ จะว่างามต่อพี่น้องเอ้ยขันคนงามเป็นผู้จังสี่ผู้ขี้ไล่จะบ่ได้ฝังดินไว้พุ่นตี
ผู้ชีไลกับมีอยู่ตัวอย่างค่ะ
ใส่
นี่เด ยืนเท่าโกโซอยู่นี่เด
ย่ามมาเสาพยายามจะย่างออกไปนอกวัดเด้อ
ทำไมคะ
มันเป็นตะไห้ข้าวโพด ข้าวโพดเพิ่นถือว่าเป็นฝัก
อีหลีนี่
เออ
เมื่อมืออื่นสาวกับว่าสียาจอแท้ว่ะ แต่ว่าบ่ได้หรอกว่าคนสวยดีให้จะได้ก็สวยค่ะเพราะว่าบ่มีใครสวยเท่าอีว้าย
ว้าย โอ้ย
โอ้ย
เบาหวานกูขึ้น
เอาเบาหวานขึ้นจังใดยาก็หอซ้ำกะตานี่ก้อนจะขึ้นมาบนเวทีบ่กินยาก้อนติค่ะ
หมอสั่งให้เศร้ากินแล้วค่ะ
ว้าย
พี่น้องขาพี่น้องเมืองเลยขาเบิ้งเล่าเป็นตัวอย่างเด้อค่ะปฏิบัติตัวดีควบคุมน้ำตาลได้จนว่าหมอสั่งให้เศร้ากินยาเบาหวาน
หมอให้กูสีดเอา
มันเป็นตาโซไว้จะเสียดปะนะ
แม่
เออ
จากหน่อยมันก็เศร้าได้สีด
เป็นอย่างล่ะ
ตัดขาเหรอค่ะ
ว่า
เปลี่ยนจะปล่อยให้อินซูลินเจ้าของรถต่ำปานนั้นเนาะ
เออ
จะว่าได้ฉีดยาเบาหวานมันนี่แหม
เอา จะสัตว์มาหาผักดันกันหมองจะไปไว้แล้วถอเอาจังสีมาหาพี่หาน้องบ้านแรงควายเฮาแล้วบัดที่นี่พี่น้องทั้งเมืองเลยนี่อู้เขาอู้น้ำของหมอลำเด้
แม่บอกค่ะ
สิพาทักทายพี่น้องแบบน่ารักน่ารักอ้าวหนึ่งสองสามถูกจ้า อือหืออือหือซะถอ
มาตีไฟให้ยังมันนี่
เป็นกันมาถูกจ้าพี่น้องน้ำพวกฉัน
แบบนี้บ่น่ารักน่ารัก
เออ
เอากระจังสีตวัฒนธรรมประเภทนี้ไทยไปใส่มาใส่กับวัดดีเพิ่นย่างเป็นทางการจังสี่ตัว
โอ้ยบัดนอก
ว่า
เขาว่าเฮ็ดแล้วแบบนี้
เฮ็ดแบบไหนจ้ะ
เขาเฮ็ดแบบใหม่
เอากับวัฒนธรรมเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่สติหรือจังใด
แบบใหม่พัชรี
เออแบบใดบันไหน
จังใดเนาะ
บ่เคยเฮ็ดอีหลีเนี่ย
เออ
โอ้เทิงเฒ่าเทิงบ่สดชื่น เบิ่งสิพาเฮ็ดกลางขาออกสิ
เอากางขาพร้อมตี
กลาง เอาหนึ่งสองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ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 สวัสดี
ผู้บ่เคยเฮ็ดเดาล้าเดาลวงว่าซั่น เอียย
จ้า
มึงว่าแล้วเฮ็ดคือหยัง
ฮะ
มึงว่าแล้วเฮ็ดคือหยัง
คือผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเป็นหยัง
ผู้เฒ่าเจ็บแอว
โอ้ยมันก็ไปถามมันแบบจ่อๆเนาะเอาสิมาหาพี่น้องชาวเมืองเลยนะคะพี่น้องทางจังหวัดเลยเขานี่ ดินดำน้ำซุ่มเกษตรกรรมเขาเจ้านี่คือ เป็นที่เชิดหน้าชูตามาตาใดบ่ว่าจะเป็นบักขามหวานไฮอ้อยไฮมั่นหน้าเข่าโดยเฉพาะอยู่ข้างๆวัดเท่านี้ล่ะเอ้ยเขาโพดกำลังงาม
ข้าวโพด
ก็เลยมีแนวดีๆมาแนะนำพี่น้อง
ค่ะ
นั่นก็คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยประกายลุงสูตร15 15 6พร้อมด้วยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ค่ะ
พี่น้องเคยเห็ดไฮเห็ดมั่นเห็ด หน้าเข่าหรือว่าเห็ดข้าวโพดเป็นผลผลิตที่บ่น่าพึ่งพอใจหันมาใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยประกายลุงสูตร15
ค่ะ
15 6พร้อมด้วยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณรับรองว่าพี่น้องชาวจังหวัดเลยของเฮาต้องพึ่งพอใจในผลผลิตแท้แน่นอนค่ะ
อ๋อหมายความว่าปุ๋ยปลาไก่ลุงนี่ใส่หยังกะงามมันเถาะ
แม่น
ว้ายใส่หยังกะงามเวลาเป็นตาสะอ่อน
คือบ่หยุมใส่หนาเนี่ยค่ะ
อืม
อีห่านี่
หามันงามสันดอก
หมูรุ่นใหญ่ไปอยู่ฟังพุ่นซะเด้อ
อืม
เอาอีนี่ได้หยุมใส่หนาบ่นี่
อีนั่นมันกินเอา
กิน
กินเอาค่ะ
ไม่เห็นเสียมันลงหัวนั่น
เบิ่งผลผลิต
สภาพวันมันเกี่ยวตะเภาไหมเนาะ
โอ้ยอีแม่เสียงข่อยปีใดก็สวยคือเก่าเนาะแม่เนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอ๊ะแต่ว่ามื้อนี้เขาสิไปเบิ่งหมอลำแม่นบ่
แมน
ไปประทันใดประทันใดโคบมาเอาเงินก่อนแล้วเร็ว
อีหนึ่งมันหนัดเท่าไว้มันบ่ทันมาเลย
อีส่วนหมู่มันไปใส่อีหานั่นเซ่อเซ่อซ่าซ่าเด้อเด้อดาดาเด้อโทษส่วนหมู่แต่เที่ยงพุ่นจังสี่ล่ะกะเทยเวลากะเทยนัดบ่เป็นนัดพี่น้องเอ้ยยามใดยามนั้น
แมนอยู่
แห้งหน่อยคน
เซ่อซ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายรถแต่แม่สัว
ไปใส่เอง เออ เทิงมาซ่าเทิงมาบ่คือหมู่จอด
จมจมจม
จอดจอดจอด
โอ้ยโอ้ย
รถ
โอ้ย จอดนิ่งๆผู้หญิงจะเกิน
เอา
จอด
เบรกเบรกเบรก
โอ้ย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 
โอ้ย เดี๋ยวมันกูห้องน้ำบ่ท่านรถเพิ่นมาสั่นควนกรุบทีบอยู่
อุ้ย
ฮะ
ตายแล้ว
ว้าย
โอ้ยโอ้ย
ว้าย นมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการแจมแจม
เดิกตื่นเที่ยงคืนเปลี่ยนจังขับรถเมาเองสังกะรีวัดหรือว่าเด็กวัดไปใส่เสมอมาตะวัดเดียวกันกับปูน้วยบ่นี่เจ้าค่ะ
อันจะเด้อปานีบ่จำวัดบ่น้อเจ้าค่ะ เป็นพระประจำอยู่วัดใดน้อเจ้าค่ะ
วัดบ้านแหล่งควายนี่แหละ
ว่า
เอาบานจุวัดบ้านม่วงมาแม่นติเจ้าค่ะ
กูว่าแม่นพระ
เอา
บ่แม่นพระแล้วแม่นไผ
เอา
หนูค่ะ
คือเหลียงเออเฮ้ย
หนูใด
น้องแพรค่ะ
โอ้ยแห้งแหบมึงเอ้ยว่าแม่นพระ
หามึงเอ้ยจะได้จะใส่สีสมคือหลวงพ่อแท้
เอา ก็จะใช้ได้แต่ผ้าหมอสีสมแหม่
ก็บ่ได้หมายความว่าจะสั้นแต่ว่าจะเวียงใส่คือพระหลาย
เอากระช่างเขาออกแบบมาแบบนี้มึงแกกูใส่ยังไงอีปอบ
หรอ
มันเป็นชุดโชว์ชลีละ
อ๋อชุดโชว์สรีระสังขาร
ชลีละเฉยๆสังขารตายตัวอีปอบ
วานมาจากบ้านม่วงน้ำปูน้วยไม่เห็นลงทางที่สันดอก
เออ
อนุญาตถอขาเจ
อะไรคะ
รถนี่ใส่น้ำมันยี่ห้อใดมาควนกุบถีบกุบเหรียญออกมาแต่ค่ะ
เฮ้ย ระดับฉันแล้วรถฉันไม่เคยเติมน้ำมันค่ะ
เอาแล้วใช้อะไรเติมคะ
เอา
ใช้ฟืนค่ะ
กระสะพ่อควนกระดอกกระเดียแหละแม่เนาะ
ให้เกียรติด้วย สตาร์ทมือค่ะ
ปาดพี่น้องขารถออกไม่รุ่นไม่ล่าสุดแบบออโต้สตาร์ทมือกดปุ๊บติดปั๊บขึ้นเลยทันทีโอ้ยอยากเห็นอยากเห็น
ว้า
Automatic
เห็นไหนเบื้องได้อยากเห็น
เอาก็เดี๋ยวตีนเหยียบ
เอา เออ
สตาร์ทมือค่ะ
หากินหัวมึงเอ้ยเนาะ
อะไร
สตาร์ทมือแบบนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
อะไร
เครื่องตัดหญ้า
นี่หลอนให้เกียรติด้วย ฉันซื้อเงินสดค่ะ
ปาดรวยมาก
รวยมาก
ขั้นละจักล้านละเจ
750
ของเหรียญได้หน่อยก็นั่นแหม่ เอ๊แต่ว่ารถซื้อมาใหม่เห็นบ่นั่น
ใช่ไหมค่ะ
ป้ายทะเบียนอะไรคะ
เป็นป้ายทะเบียนนำโชค
อุ้ย
เอ้าป้ายทะเบียนนำโชคยังไง
ข้างหน้า79ข้างหลัง03ครับ
อ้าว มึงว่าอย่างนี้จงอ่างบาทนี่
หมาขี่รถ
นี่03ฉันถูกค่ะ
เอา
ปืด
แม่น
ได้มองยืมเงินแล้วถือจักล้านจักแสนละเจ
ยืมยืมเอายืม
ถึกแดกค่ะ
โอ้ย
หมาอีหลีตัวนี้โอตาบาบากับเล่าบ่ได้เด้อเห็นจังสิใส่ท่องเส้นบักไงนะคะ
โอ้ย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 
เอา มันคือส่งห่วงส่งแพงคักแท้
อย่ามาบายแหง
ทำไมถึงบายแหงไม่ได้
มันจะลอก
ทองอะไรทำไมมันถึงจะล้อ
มันเป็นทองสามฤดู
ทองสามฤดูฤดูแรกเป็นยังไงคะ
ฤดูแรกมันจะเลี่ยม
ฤดูที่สอง
เขียว
ฤดูสามเนี่ยวันนี้
กระจังมึงเห็นเลยดิอีผี
คันมือเชียว
นี่มาท่วงสแตกอะไร
อีเจาะปากมึงมาเกิดมาผีเจาะปากมึงมาเบาคักแน่เนาะ
ไม่อย่างอีไม่ใช่นี่
ท่วงคนกับท่วงคักท่วงแน่ท่วงต้นเอา
เอา
เจ
ยังระบาด
อะไรคะ
ปีนี้มันแทบจะไม่มีฤดูหนาวเลยเด้อค่ะ
ใช่ค่ะ
มาปล่อยขาแตกขาไล่ก็งูสิงแต่ค่ะ ป้าดสันแข็งจังไหนมาคือมันเขียวหมกเขียวเทาเถอะค่ะ เมื่ออื่นเด็กก้อนจะไปอำเภอศรีถาดทาคันโทนี่เวร้านทุกอย่าง20ไปเด้อจ้า
แม่ทำไมคะ
ซื้อน้ำมันประกอบป้ารวยขาจาก2-3 ขวดนะคะ
ระดับฉันไม่เคยใช้น้ำมันมะกอกทาผิวค่ะ
อ้าวแล้วใช้อะไรทาผิวคะ
น้ำมันเครื่องค่ะ
หนังหุ่นเลินหมูตัวนั่น
เป็นตาเสียบตอนคักแน่เถอะว้ายแต่บาบากับเราบ่ได้ดี
ไม่หยังแม่
ชุดสีสมเล้าสมไว้ห่วย
หาเมื่อกว่ามันลิงเป่าไฟ
เมื่อไรเด็ดๆก็มาพึ่งเนี่ยมันสม
เอียง
ชุดสีสมนี่
ก็ชุดส้มไง
มันไม่ได้สมจังสันเขาหมายความว่ากลิ่นส้มมาก
ไม่ ที่มันเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยคือเมื่อคืนยังไงส่งผลกระทบไง
ส่งผลกระทบยังไงคะ
ฝนตกกูไม่ได้ตากอีปอบมึง
ฝนตกกับมาพึ่งเนี่ยเดียดทุกกระได ชุดนี่ชุดจะหาค่าสันได้เด็ค่ะ
ยี่ห้อค่าสันจังไหนดอก
โอ
แม่น้
ยกะนี่เด็กข้าจุลืออยู่นี่เอาขึ้นบ้านไอ้นั่นน่ะ
บ่มีดอก
โอ้ย
มาขึ้นไปไงไปต่อยเอาไปปกหัวอยู่ในเฟซบุ๊กนั่นเถอะ
มันเป็นชุดเซ็ก
ฮะ
ชุดเซ็ก
ชุดเซ็กซี่
เซ็กที่นี่ไปซี่ที่บ้าน
มึงอยู่แต่ไม่มีคนเซ็ก
อีห่า
เซ็กอยู่แต่ไม่มีคนซี่
เออ
ไปลองไปเบิ้งพี่น้องดู
เอาสลงไปติบัดนี้
โอ้มือ ลงบันไดแบบชะนีกุลสตรีไทยเขาเหนียมอาย
เนี่ยอายแม่มึงสิกูปวดหัวเข่าอีปอบมึง
เอา
เออแม่นล่ะค่ะลืมบอกสุภาพแม่พี่น้องเขาฟังกำนันแพ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะขับรถบัสกับขับกลางเต้นกับเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวบ่ได้พักได้เศร้าเหยียบเบรกจนว่าปวดขา
บ่แมนกูนั่งเล่นไพ่บ่ได้เปลี่ยนท่าจากเทีย
โอ้
ไม่ตัวเพิ่นสแต็กมึงดูนี่
โอ้ยซุ่มทางหน้ามาหัวคักแต่แสดงว่ามาคือกันด้วยเนี่ยเนาะ
ลูกค้าตัวนั้น
เออ
เออ
เอาเดี๋ยว มันจะยางไปใกล้เพิ่นแต่อาบน้ำยุติ
มึงจะใส่มาอาบน้ำวัดเท่าไหร่แต่เที่ยงอีปอบ
ปืนยางเสียงเสียงไปคือได้แม่
คืออย่าง
ข้วยบลาม
ทั้งน้ำเท่าไหร่ทั้งไฟกับบ่ติด
มันใส่ส่วนหลายจังสันละ
เบิ่ง คนบ่หลายปานใดเนาะ
เอาเป็นอย่างคนคือบ่หลายเอี่ย
เสียบัตรเด้
เออ
คันสมมติว่าให้เบิ่งฟรีเด้
อู้ยล่นวัดพุ่น
เว้าขี้ไล่เนาะ
ดีพอดีได้ย้ายฮอดโบสถ์ออกไปไว้นอกธงซะก่อนกันวันปีเลย แต่ว่าพี่น้องพระท่านมาซื้อดอก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นกับบ่มาอีหลีเหรอวะ
ว่ามันอาจจะฝนตกนอกพื้นที่นี่ไปนี่มันมีฝนตกอ้อมแอมนี่พี่น้องเลยบ่ออกบ้าน
อยู่ใส่ตก
เอากระตกแน่เนี่ยพี่น้องเพิ่นโพสต์ในเฟซบุ๊กเห็นว่าฝนตกอ้อมแอม
มันเป็นไปยังจะไปตกหม่องอื่นมันก็บ่มาตกอยู่นี่มันแหละมันทั่วเลย
เอาตกอยู่นี่เพิ่นสิได้เบิ่งหมอลำตี
เอากูก็ได้นอนได้อีหามึง
เอาเดี๋ยวแพ้
กินง่ายเนาะ
ขออนุญาตถามนะครับคุณแม่เนี่ยเพิ่นบ่สบายแต่ค่ะเพิ่นก็นอนขาแท้
เออ
หมอลำก็หอก็เริ่มแสดงคือนอนคักนอนเนี่ยแต่แม่
ที่แหละนอนที่แหละ นอนปั๊บ บัดตื่นขึ้นยังไปเศร้าเว้าบ่คือหมู่ได้บัด
ว่าวางใด
อุ้ยเมื่อคืนนี่มาล้ำมาเหมือนมาเหมือนละ ฮอดบ่ได้เบิ่งน้ำเขา
ก็บ่เงินอีหยังดอก
ค่ะโอ้
เงินภาษาเงินไปหลังละ4 5 6แสนจังได
ขอบคุณค่ะ
จังมานำเดินวัดวะนี่แหม่
เอ๊ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ดีนะได้เงินแล้วกู
โอ้
เฮ้อแม่นหยังละบัด
พี่น้องกันติค่ะ
ไป
ผู้มาบางหัน
จากแล้วบ่รู้คือกัน
เอาดีปาดนางอยู่ได้ไหนผลต้นนี่แม่
เออส่วนมากคนเดียวเงินมาให้สินั่งอยู่เลิกๆนั่งอยู่ในๆพุ่น ซุ่มอยู่ไก่มาทันจกจากบาทก็มี แล้วเบิ่งปูสาดว่าสั่นแต่เพิ่นบ่ทันแห่พระเวทพุ่น
ตั้งเวทีไปถึงมาปูศาสตร์นี่
หมอลำบ่ทันมาฮอดซ้ำปูสาดนั่น แต่ว่าบ้านนี้หยังก่อนบ้าน
ปั่นแรงควาย
แรงควาย บ้านแรงควาย
จ้า
เออบ้านแรงควายแล้วก็กูหลงมาฮอดหน้ากลางพุ่น กูจับ GPS โอ้ก็ควายคือกันเนาะกูจับอยู่ใส่ฮอดหน้ากลางบ้านนาลาดควายบ่ได้กูว่า กูบอกฮอดหน้ากลางเลย อาขว โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยโตขึ้นให้เป็นผู้ใหญ่นะลูก
เออ
เนี่ย
ก็มาโตขึ้นขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
ไม่ถ้าเป็นเจ้าคนนายคนมานานรวย
อ้าวแล้วเป็นอะไรที่จะรวย
เป็นเจ้ามือ
ก็สิว่าเจ้ามือรวย
ป้าโทษไม่ยติกบ้านกูสั้นในโลสามเปิดนะได้ซื้องัว
ไม่หยังก่อนแม่
ได้เงินนี่ละ
บ่ตั้งวงติมือนี่พะนะ
เนี่ย
แพ้
โอ้เดี๋ยวไปครับเอาเงินน้ำเด็กหน่อยครับ ขอบคุณค่ะ
แม่สมมติคือพอกับลูกแต่บัดนี้
โอ้ยนี่เรามองกูบ่ปื้มแม่ง
วางไหน
แบงค์20หาร4เด้อพะนะ
<laughs> เอา
ให้มาสองแบงค์
เออ
ก็จะได้ผู้ละ10 บาท มันอยู่ที่สันดานของกูว่าสิปั่นหรือบ่ปั่นมึงครับ
อันนี้กูหูอยู่ว่าสันดานมึงเป็นจังได
เนี่ย
บ่ปั่นแท้
โอ้ยกินบ่ได้ได้ไอ้กินบ่ได้ขอโทษได้หลาย
แม่นล่ะค่ะกำนันแพ้แล้วขับรถกินบ่ได้ดอกค่ะ
กินบ่ได้อีหลีกันบ่มีน้ำกินบ่ได้อีหลี ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ไม่อย่างครับ
ป้าเสียยกใส่ปากอีหลี
เอา
ไอออดประชุมเมื่อวานนี่แม่
ประชุมอย่าง
ออกมาแสดงหน้าเวทีจะเป็นหมอลำตลกศิลปินแขนงไหนก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติพี่น้อง FC ห้ามดื่มห้ามกินบนเวทีเด็ดขาด
กูไม่ได้ประชุมน้ำมูไหม
แม่ แสดงว่าบ่ได้ประชุมนี่คือกินได้มันเถอะ
ใช่พันแล้วมีมกินอีหลีพี่น้องเลยบาท
แม่งมันเหมือนโจกอีหลีหั่น
ขอบคุณค่ะลำลำเรื่อยๆด้วย FC น้องแพรวธิดา
คือเห็นหนาจังสัน
โอ้
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
กูจะออกนอกวัดไปหาข้าวโพดได้หาขวามเลย
อ้าวไปกับสิว่ากล้วยบ่ลามไปกินข้าวโพดเพิ่นอีกละ
ขอบคุณครับ เอายิ้มงาม
เดี๋ยว
เฮ้ย
ๆไม่ยังครับ
มึงเฮ็ดหยังน่ะเอี้ย
ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายกับเพิ่น
มึงมานั่งตีเพิ่นบอกกู
เพิ่นว่าจังไหน
ถ่ายรูปให้แน่ เอา
โอ
มันบ่ได้หมายความว่าสัตว์อีแห้งแหบมึง
้ย
กูผิดตรงไหนนี่
เพิ่นหมายความว่าถ่ายรูปนี่เห็นมึงกับเพิ่นแน่
เตี้ย เขาบอกกูสั่นว่า5 ขวบไง ก็ว่าถ่ายรูปให้แน่กูก็ว่าอยู่คนตั้งมาหลายจังเลยยังมาใส่กูกลัว
มึงว่ามันฉีให้หรือมันเปลือก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยทั้งฉีให้ทั้งปึก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย บักหลอด
เออ แม่
ป้าดเขาไม่ได้กินหลายปีแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปันทันรอง
ปั่นกันกินปั่นทะล่อง ปักหลอด
ทันรองกินอะไรดอกมันเผ็ด
แน่
เบิ่ง กูเงินเอาของฝากให้เขาให้ซุ้มฉี่ที่จะได้กินน้ำบัตรกู ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณแม่แสงขอบคุณแม่จากวังสะพุงด้วยนะคะ FC ตั้งแต่พินแค้นแดนอีสานสิริ
เออ
มีแฟนคลับเรียก
พร
อยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี้
ร้องถาม แฟนคลับถามมา
มา
กำนันเจ้าเคยตายบ่
นั่น เบิ่งดู ตายกันตายพร้อมกันละคอยครับเจ้าหัน ใช่ละ
นี่หยังบัดหาหยังบัด
ไม่ยังมันหายังบัดนี้
ทางนี้เงินดีดีไหม
เออ
บ่มีจากเศร้าที่ทางนี่ก็ถามกันนะ คนละบ้านติเรื่องไหน มาแต่ใส่นี่ มาแต่ธานีเสียงครับพุ่นติ โอ้อันนี้ทางนี้มาแต่วังสะพุงกับหนองหิน
อันนี้
เฮ้ย
แม่แสงนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขนมปังค่ะแม่ผมมีแหลกแต่ไส้ยากองแต่แม่
เอามีขนมปังแล้วยังถามหาเล็กแต่ซ้อยอยู่เนาะ
มันของคู่กัน โอ้ยนักดนตรีขอแต่เงินหาขวมึง ขอไปสู้ก็มาไปซื้อแนวกินดอก
ว่าซื้อแนวกินเขาสิซื้อหยังเงินน่ะ
ไปซื้อมาพุ่น
เออ
ไม่เอา